ค่ะ
ของพี่ชูนี่ก็แบบ คล้ายๆของพี่ดาคือทำได้ครบถ้วน คือ แล้วก็อย่างที่ใครบอกนะพี่พรบอกใช่ไหมว่า
ปีบปรับ
ไอ้ตัว
ชอบมากเลย
สวยทำได้ดี อันเนี้ยแบบสวยแล้วก็แบบ ดอกในเงาก็มีความเข้าใจ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ตรงนี้จะค่อนข้างแบบ อย่างดูจากดอก กุหลาบรูปเก่าเนี่ยนะตอนที่พี่ชูทำใบเนี่ยยังไม่มีตรงนี้ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยคือภาพไฮเดรนเยียดอกเนี้ย ที่ต้องการอย่างที่บอกก็คือเพิ่มมุมว่าเวลาเราทำอ่ะ เวลาเราทำรูปอ่ะอย่าง ให้ดูไม่รู้เห็น บางเราเวลาเราล้อมใบหรือว่าล้อมดอกเนี่ย เราสามารถที่จะทำให้มันมีในเงาตรงนั้นน่ะ สามารถทำให้เหมือนมีดอกอยู่ ได้อันเนี้ยดอกเนี้ยมันเพิ่มมุมมองของเรา ซึ่งพี่ชูอ่ะทำได้ดี แล้วก็ให้สีได้หวานมากเลยนะคะ
อืม
สวยมาก กีบหลบมุมก็ดี มีความรู้สึกว่า
เสียงหาย
เสียงครูเสียงครูอันหายแล้ว
ค่ะ
ครูอันนิ่งไปแล้ว
เหมือนเน็ตมันเอ๊ะเน็ตเรา drop ไปหรือยังไงเนี่ย
สะดุดอือฮึอืม
สวยค่ะพี่ชู
สวยมากเลยชอบ
ใบก็สวยค่ะ
สว่างสีสว่าง
ชักจะมาสายหวานแล้วนะชุ
อืม
พี่ชูพูดถึงรูปตัวเองหน่อยค่ะ
อ๋อ พูดถึงรูปตัวเองเหรอคะ
ชอบไหมรูปนี้
ใบเริ่ม ใบยังแบบว่าวาดใบยังเก๊ะๆกังๆไปไม่ถูก แล้วก็
ใช่ใช่
แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับมันไม่นูนนะมันไม่เหมือน มันจริงๆมันเป็นทรงกลมมันน่าจะนูนๆแบบแอปเปิลไหม ใช่อย่างนั้นไหม
แต่ ภาพรวมก็กลมนะ
ภาพรวมก็กลมนะคะ
ก็นูนไหม
กลมอยู่
ดูนูนไหม
ได้ค่ะ
ดู
ได้
เป็นกลมดูไม่แบน
กลมอยู่เพราะว่าพอให้สีออก ฟ้าอมเทามาอยู่ข้างใต้มันทำให้ดอกดูกลม แต่อย่างที่พี่ชูพูดนะก็คือถูกอย่างใบเนี่ย
อืม
<coughs> ก็ยังไม่โอเคเพราะว่าพอพี่ชูกรีดใบแบบนี้มันทำให้เหมือนใบอ่ะมันเขาเรียกอะไรอ่ะ มีความหนา แล้วก
อืม็
มีความนูนตรงใบใช่ไหมคะ
อืม
เส้นใบอ่ะพอเราลากแบบนี้มันรู้สึกเหมือนใบมันมีความนูนตรงเส้นใบ เยอะ
อ่า
แต่ตรงนี้มันเอาไปปรับได้
เอาไว้ป้ายหน้า
ใช่ใช่ แต่ว่าเนี่ย ดอกที่หลบเงาอ่ะ เงามืดเลยก็ทำได้ดีหรือไม่ได้เงามืดอ่ะเงาสว่างก็ทำได้ดีนะหนูยังมอง บางตำแหน่งนี่แบบถูกเลยอ่ะแบบ สวยเลยอ่ะ อย่างด้านซ้าย ด้านนี้ ด้านนี้ มันมีที่ดอกที่อยู่ในเงาบางส่วนนะคะ
อืม
ที่
อืม
สวยเลยอ่ะทำเนี่ยแถวเนี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ทำได้แบบ แบบ ดูมีความเข้าใจไม่รู้ว่ามีความเข้าใจหรือว่าตั้งใจไหมหรือว่าฟุก <laughs>
สงสัยก็ฟลุก
แต่คงไม่ฟุกหรอกมันก็คือประสบการณ์ที่เราวาดบ่อยๆอ่ะแล้วเราก็แบบ มันดูดีนะอ่ะหนูเนี่ยพอหนูขยายดูตรงเนี้ย
สวยสวย อืม
เนี่ยดอกที่อยู่ตรงมุมเนี่ย
อืม
มันหลบอยู่
อ๋อ
มันดูแบบมีความลึกลงไปมีความแบบอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยซึ่งแบบ
ค่ะ ค่ะ
ทำได้พอเหมาะพอสวยเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่
ถือว่าอันภาพนี้ของพี่ชูหนูถือว่าเหมือนฝีมือโดดขึ้นมาเลยนะคะ
ก็ปรับ
อืม
อ๋อค่ะ
ให้คนข้างบ้านวาดแน่เลย
ทำไมเขาว่างใช่ไหมมันช่วงนี้
คนข้างบ้านว่าของพี่ไปวาดให้ชูแทน
ไม่ จิ จิมันไม่มีแมวมานั่งกำกับไง เวลาวาดรูปมันชอบมันอยู่ป้วนเปี้ยน
ครูอ่านค่าใบเนี่ยถ้าเราจะแก้เราต้องแก้ไขยังไงคะใบของชุด
อันนี้น่าจะรูปไปเลยอ่ะรูปรวมไปเลยดีกว่า เพราะอันนี้มันจะมีแบบ เหมือนใบมันเป็น
เป็นคลื่น
เหมือนใบมันแข็ง
เหมือนใบมันแห้ง
อืม
เหมือนใบมันแห้งนะ
รูปรวมไปเลย
มันแห้งกรอบขึ้นมาเลย
ใช่ใช่ใช่เหมือนมันแห้งกรอบขึ้นมานิดนึง
อืม อืม รูปไม่มีเส้นใช่ไหมคะ
แล้วก็มี ขา
รูปโดยไม่ต้องให้มีเส้นชัดใช่ไหมคะ
ไม่ต้องให้มีเส้นก็ได้แต่ถึงมีเส้นอ่ะคืออันนี้มันเส้นมันลึกมากเพราะมันมีการกรีดที่ค่อนข้างแบบ ลึกพอมันลึกแล้วล่ะเหมือนพี่ชูเขาใส่สีตรงความลึกเข้าไปด้วยอ่ะมันก็จะมีความ
ใช่
ยิ่งลึกเข้าไปใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วใบด้านขวาเหมือนมันโค้งผิด
แต่ว่า
ไอ้ตรงเส้นใบมันโค้งไปอีกทางหนึ่งนะมันเลยดูเหมือนมันกรอบงอขึ้นมา
แต่ว่าทรงก็โอเคอยู่นะคะเล็กๆใหญ่ไม่ต้อง
ตรงอ่ะ แต่ว่า
เท่าแต่ว่า
ทำยากนะเนี่ยให้มันเห็นว่ามันกรอบขึ้นมาเด้งแบบเนี้ย
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ คือเวลาที่เราไปวาดแบบ
ตุ๊กใช่ไหม
ใบบางอย่างอันเนี้ยจะใช้ในแบบ อย่างพวกใบมะม่วงอ่ะที่เส้นใบค่อนข้างชัดบางอย่างใบมะม่วงเนี้ยมันจะค่อนข้างแข็งอันเนี้ยจะไปใช้ในเวลาเราวาดใบมะม่วงเนี่ยได้ดี
อ่า
แต่ปกติดอกเวลาดอกไม้ใบมันจะค่อนข้างบาง บางกว่าใบมะม่วง
อืม
มันก็เลยจะไม่ใช้เทคนิคตรงนี้ แต่อันเนี้ยถ้าใช้ก็เอาไปใช้กับพวกแบบนั้นแหละค่ะแบบใบมะม่วงมันจะมีความหนา
อืม
ใบไม้แห้งใช้ใบไม้แห้ง
อืมอืม
ได้ จริงๆอ่ะพี่ชูเติมสีเข้มตรงใบที่ติดกับดอกนิดนึงก็ได้จะชูดอกให้มันโดดขึ้นมาแล้วเวลา
ติดดอก อืม
อ๋อ
พอดอกเด่นแล้วเนี่ย คนก็จะไม่สนใจใบแล้วล่ะ
ค่ะ
อื
อ๋อค่ะ
มอืม
เพราะว่าโดยรวมไม่ได้ผิดอะไรหนักหนาค่ะมองว่าดอกมันทำได้ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ล้อมดอกใต้ใบใช่ไหมเอ้ยล้อมดอกข้างบนใบ
เนาะ เพิ่มเข้มใต้
ใช่
ไอใบใต้ดอก
ใต้ใบ ใต้ดอก คือเพิ่มเข้มที่ใบอะไรค่ะใบที่ติดอยู่กับใต้ดอก
อ่า ค่ะ
ดอกมันก็จะชูขึ้นมา
ค่ะ
จะทำให้เด่น
ใช่ใช่เจ๊สวยมากเลยรูปนี้
สงสัยนิดนึง
หวานหวานมาสายหวาน
ไอ้ยาง ไอ้รอยดินสออะยางลบตอนไหนลบตอนก่อนวาดหรือว่าไง
ก่อนลงสี
ลบไม่ให้มันชัดอ่ะ
ลบตอนก่อนวาดแล้วจะเห็นเหรอ
ก็
ไม่
นี่ชู
บางทีถ้าเราทำสีค่อนข้างบางอะนะคะ
ก่อนลงสี
มันทำทาสีเสร็จมันก็ลบได้นะ
อืม
แต่ทีนี้ถ้าบางทีถ้าทาสีหนามากเนี่ยมันก็ลบไม่ออก
อืมอ๋อ
อืม
แต่หนูมองว่าเส้นดินสอเราไม่ต้องลบหรอกหนูมองว่ามันก็เป็นธรรมชาติเพราะบางรูปบางศิลปินก็เห็นมีเส้นดินสอนะ
อ๋อ
อย่างอาจารย์ติด
อืม
อืม
เนี่ยก็มีเส้นดินสอ
อืมอืม
อืม
เนี่ยแต่ดู
ไม่ได้ถึง
เป็นไฮไลท์ไปในตัว
อืม แต่ดูกลีบที่ม้วนนะโอ้โหชอบมากเลยอ่ะชูทำได้สวยมากเนี่ยตอนนี้ดูอยู่ก็แบบโอ้โห
บอกเขาไม่
สุดยอดจริง
บอกก็ไม่เห็นนะเนี่ยว่ามีกลีบม้วน
ๆเอาเลย
เขาบอกแล้วเห็นชัดเลย
แหม commentator นี่ทำไมมองไม่เห็น
มีกลีบม้วนด้วย
ใช่ เพราะว่ามองไม่เห็น ของผู้อ่านก็มองไม่เห็นว่ามีกลีบม้วน
ติดม้วน
นี่ดู
มี
ในคอมพิวเตอร์มองไม่เห็นอะไรเลยรู้เปล่า
นิดนึง
อ๋อ อ๋ออ๋อเนี่ยกลีบม้วนจะบอกโอ้ยชัดเลยอ่ะสี่กลีบเนี่ย
เพิ่มเสน่ห์ในภาพเฉยๆอันเนี้ย
อืม
นิดนึง เผื่อเอาไว้ใช้ทำอย่างอื่น เวลาแบบใบม้วนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเอาไปประยุกต์ใช้ค่ะ
อืม อืมอืมใช่
ก็สรุปแล้วตรงเงามืดนี่คือเราใช้สีทั้งหมดที่อยู่ในรูปใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ว่าหนักมาก หนักคือเข้มมากเข้มน้อยเราก็ต้องคิดเอาเอง
ใช่ใช่
แต่
คือเวลาเราลงความลึกกันนะมันต้องมีทั้งบางส่วนเนี่ยเข้มมากบางส่วนเข้มน้อยจะเข้มเท่ากันไม่สวยแล้วก็พ
อ๋อ
อมันมีความลึก ตรงช่องที่เราใส่สีเข้มพวกเนี้ยอยากที่อันเนี้ยก็คือเราจะเรียนรู้เรื่องการว่าเอ้ยในเงานั้นน่ะมันจะต้องมีอะไรลางๆอยู่
อืม
ซึ่งเรา
อืม
ทำให้ภาพเราอ่ะชวนมองกว่าโดยปกติ
อืมใช่ใช่
อย่างตรงนี้เราไปประยุกต์ใช้เดี๋ยวเราจะไปประยุกต์ใช้ในเวลาเราวาดกุหลาบรัวๆที่เราวาดอ่ะพอเราวาดใบปุ๊บอ่ะเราจะเอาไปเพิ่มในจินตนาการของเราได้ว่าพอใบขึ้นมาแล้วอีตรงที่เราวาดเงาของใบ ที่เราอยากให้เด่นเนี่ยใช่ไหมอย่าง เราอาจจะมีใบซ้อนข้างใต้ในเงาอีกทีหนึ่ง
อืม
เหมื
อ๋อค่ะ
อนที่เราวาดไอ้ negative ที่เป็นแบบนี้ค่ะ
อืม
ทีนี้เวลาเราวาดรูปรวมๆแล้วเนี่ยมันจะต้องมีใบ ซ้อนในเงา หนูก็ให้ดูแล้วไม่ชัด เนี่ยอันนี้เป็นเงาใช่ไหมคะเงาที่เราทำสีเข้มไปใช่ไหมคะแต่เราสามารถที่จะมีสีเข้มอีกนิดนึงแล้วปาดให้มันมีลักษณะเหมือนใบขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ลางๆมันจะทำให้ภาพเราสวย
อ๋อ
ตัวไฮเดรนเยียอันนี้ตั้งใจเพื่อที่จะให้เรามองเห็นตรงนั้นนะคะ
ค่ะค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยมันจะมี
ค่ะ
อย่างรูปกุหลาบของพี่ชูอันเนี้ย ขออนุญาตยกเป็นตัวอย่าง เนี่ยมันก็จะมีใบที่ค่อนข้างครบคือแบบว่า ไม่ได้ เนี่ยใบค่อนข้างครบแต่ทีนี้ตรงเงาพวกนี้เงาข้างใต้พวกเนี้ยเราสามารถที่จะเพิ่ม
ได้ ได้ ค่ะ
เอาสีเข้มกว่าไปปาดให้มันบิงใบลางๆได้เหมือนไฮเดรนเยียนึกออกใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
พอเข้าใจไหมคะ
แล้วก็ใส่สีในใบได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ใบเนี่ยเราก็อาจจะแต่งเป็นแบบ เป็นกีบ
ไม่
หมายเป็นเส้นอะไรก็ได้
ไม่ คืออ๋อคือไม่จำเป็นว่าต้องเว้นขาวแล้วไม่ต้องไปแต้มอะไรเลยไม่ใช่ใช่ไหมพอล้อมเสร็จเราก็สามารถจะเอาสีใส่ลงไปในใบได้อีกใช่ปะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ แบบที่ครูอ่านว่าอ่ะโคนมันอยู่ในเงาอันนี้มันกระดกมารับแสงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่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 คือตัวดอกตัวใบเนี่ยอาจจะไม่ต้องสีนวลเท่ากันหมดอย่างเงี้ยไม่จำเป็นแล้วก็
อ๋อ
ตัวเนี้ยคลิปอันใหม่เนี้ยมันจะบอกเราได้ดี ว่าหนูเอาไปไว้ รูปใหม่ มันจะบอกเราได้ดีว่าใบมันไม่ต้องเสมอกันนะคะไม่สีไม่ต้องเสมอเพราะว่าหนูจะมีการเติมพอหนูลง background ไปแล้วเนี่ยจะมีการเติมสี ตามจุดต่างๆแล้วพอเราล้อมมาปุ๊บเนี่ยสีมันจะไม่เสมอ
อืม
คือใบมันจะไม่ได้สีแบบเสมอกันเดี๋ยวดูในคลิปเพิ่มได้ค่ะว่าพอหนูล้อมเขียวอันนี้จะเป็นภาพที่เราวาดแบบรัวๆนะคะเป็นไฮเดรนเยียแบบรัวๆเสริมมาจากไฮเดรนเยียนั้นนะคะพอเนี้ยพอหนูล้อมเขียวปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เขียวรอบๆเนี่ย ล้อมเอาสีเป็นพื้นไปแล้วอ่ะเดี๋ยวจะเห็นในคลิปต่ออันนี้อธิบายนิดนึง แล้วพอ ลงเขียวเสร็จแล้วหนูจะมีการเติมสีบางสีลงไปทีหลัง ซึ่งแล้วพอนั่นอ่ะพอเราล้อมใบปุ๊บเนี่ยจะทำให้ใบเราไม่ได้มีสีที่แบบเสมอกันนะคะ
อ๋อค่ะ
อันนี้จะมา ก็เสริมมาจากคลิปที่แล้วนะคะ เสริมมาอีกที
ค่ะ
เพิ่มความเข้าใจไปนิดนึง โอเคของพี่ชูผ่านมีของ
ค่ะ